สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่องจเล่ รีแลคซ์นะครับ วันนี้ เรามาพูดคุยถึงเรื่อง กระแสไม้ด่างปัจจุบันดีกว่านะครับปัจจุบันอะไรคือปัจจุบันอ่าปัจจุบันก็ ตอนนี้นะครับที่พี่เลทำคลิปนี้ก็วันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เลยวันที่ อัปเดตหรือว่าทำคลิปนะฮะ วันนี้คอนเทนต์ เราจะมาเรื่องของ สถานการณ์ไม้ด่างหรือไม้ประดับไม้ฟอกอากาศอ่ะเอาเป็นว่าทุกไม้แล้วกันนะครับณปัจจุบันนี้ว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวระหว่างพูดคุยเรื่องนี้นะครับพี่เลก็ขออนุญาตพาเพื่อนๆดู ไม้สวยๆไปในตัวด้วยแล้วก็ ถ้าท่านได้มีแนวความคิดเห็น สนับสนุนหรือเอ่อ คิดต่างยังไง ยินดีมากๆเลยครับคอมเมนต์ สอบถามหรือ พูดคุยทักทายผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับต้องการอย่างมากเลยอ่ะ โดยส่วนตัวนะครับที่เริ่มเห็น ไม้ด่างไม้ฟอกอากาศหรือไม้ประดับเนี่ย ที่ชัดเจนที่สุดก็น่าจะย้อนไปสักสองปี นะครับสักสองปี ตอนนั้นที่เรารู้จักกันในนามของไม้ฟอกอากาศนะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งมันมาจากสภาวะ โรค ระบาดนะครับ คง คงไม่มีใครปฏิเสธนะฮะเรื่องของโควิดนะฮะโควิดทำให้ เราเห็นช่วงชีวิตหรือแม้กระทั่ง การทำนายอนาคตอะไรบางอย่างในชีวิตเราได้ได้ชัดเจนขึ้นโดยเฉพาะ การตกงาน การหยุดงานการ ขาดซึ่งรายได้โอ้โห สำหรับใครที่วางแผนการเงิน การงานไว้ ได้ดี ก็ถือว่าได้ถือว่าได้เปรียบเลยครับได้เปรียบมากๆเริ่มจากระบบงานออนไลน์ก่อน นะครับคำว่าออนไลน์ก็คือการการ work from home การทำงานอยู่ที่บ้านนะฮะใครที่ทำอยู่ในเรื่องนี้อยู่แล้วโอ้โหเท่ากับว่า เขา เข้ากับบรรยากาศหรือสถานการณ์ปัจจุบันส่วนใครที่ไม่เคยได้วางแผนเรื่องนี้เลย ก็ ใช้คำว่าสาหัสเลยก็ว่าได้ครับ ถือว่าสาหัสเลย อยู่ๆร้านปิด อยู่ๆกิจการ เอ่อ ต้องหยุดลง ถือว่า หนักเลยฮะ บางธุรกิจนี้ถึง ถึงขนาดแบบ ล้มละลายเลยก็มี นี่ครับ เหตุการณ์นี้มันส่งผลให้ เอ่อ ชีวิตของเรา ปรับเปลี่ยนอย่างรุนแรงเลย ดังนั้นในเรื่องธุรกิจหรือแม้กระทั่งไม้ด่าง มันส่งผล กับเรื่องนี้โดยตรงเลยครับ เหตุผลเพราะคนไปไหนไม่ได้ครับ พอคนไปไหนใช่ เอ่อ ไปไหนไม่ได้ใช่ไหมครับ อยู่แต่บ้าน รายได้หาย เครียดครับ คงไม่มีอะไร ทำหน้าที่แทน <laughs> ตัวเราได้ดีกับความเครียด พอเครียดก็ต้องหา ที่ผ่อนคลาย ดังนั้น ไม้ประดับหรือไม้ฟอกอากาศหรือธุรกิจ ในกลุ่มนี้มันเริ่มเติบโต เริ่มเติบโตจากความเครียดของมนุษย์ เริ่มเติบโตจากการที่ไม่รู้จะไปไหน ทำให้กระแส ไม้ออนไลน์เนี่ย โอ้โห บูมมาเลยครับ โดยเฉพาะที่เป็นข่าวก็คือ เอ่อ แอร์ใช่ไหมฮะ ไม่แน่ใจว่า แอร์โฮสเตส หรือสจ๊วต หรือนักบินอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ที่ว่า เอ่อ พอตกงานหรือไม่มีงานก็มา ขายต้นไม้ออนไลน์ไม้ด่างเนี่ยฮะ กระแสมันมาแบบนี้ นะครับ โควิด ทำให้ เอ่อ ไม้ธุรกิจไม้ประดับไม้ด่าง บูมแบบสุด สุดขีดหรือสุดโต่งเลยก็ว่าได้นะครับ จากนั้นพอทุกอย่างมันเริ่ม มันเริ่ม เอ่อ เดินทางมา มาสักระยะหนึ่งนะครับ เริ่มเป็นปีละ เริ่มสองปีละ คนไทยเราเนี่ยเริ่ม ปรับตัวกับ กับโควิดได้ละนะครับ มีวัคซีน มียา หรือแม้กระทั่งการอ่อน อ่อนแรงของโรคที่มันดูซอฟต์ลง อ่า ทำให้ทุกอย่างเนี่ย เริ่มใช้ ใช้คำนี้ดีกว่านะ จะบอกว่าปกติเลยซะทีเดียวมันคงไม่ใช่ เอาเป็นว่า เริ่ม ปกติ คนเริ่มออกจากบ้าน เริ่มทำมาหากิน ดังนั้นวันนี้เนี่ย ราคาไม้จากที่เคยพุ่งสูงปี๊ดเนี่ย จริงๆมันไม่ได้ตกนะ แค่มันเอ่อ กลับมาสู่สภาวะปกติเท่านั้นเองนะ แสดงว่าช่วงสองปีก่อนหน้านี้ที่มันพุ่งทะยานเนี่ยอันนั้น แน่นอนครับต้องยอมรับว่าบางส่วนมันเกินจริงนะฮะราคามันมันเกินไปนะครับแต่พอมาณวันนี้วันที่เราพูดคุยเนี่ย ยอมรับเลยว่าสภาวะไม้มันอยู่ในช่วง เกือบปกตินะจะบอกว่าปกติเลยซะทีเดียวก็ยังไม่ได้มันก็ยังมีมีในเรื่องของบางตัวที่ราคายังค้างอยู่ นะฮะยิ่งโดยเฉพาะตระกูลพวกเอ่อ เสน่ห์จันทร์นะฮะเสน่ห์จันทร์พวกบุษราคำ นะฮะแต่เรื่องฟิโลพวกก้านส้มด่างพินนาคอะไรพวกนี้คือ เขาแพงมาตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลย มาพูดคุยกับเพื่อนๆว่าใครที่ยังเล่นไม้อยู่ จังหวะที่ ราคาตก ตอนนี้ทำจำนวนใช่ไหมครับ อ่า เตรียมเลยนะครับ เตรียมขายได้แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ สภาพไม้เนี่ยเริ่มกลับมาได้รับความนิยม นะครับยิ่งอีกตัวหนึ่งนะฮะตระกูลอะโลคาเซียไม่ว่าจะเป็นบอนกระดาษนะครับบอนกระดาษด่าง โอกินาวานะครับหรือ หูช้างนะฮะหูช้างด่างเหลืองด่างขาว ราคาเริ่มขยับแล้วนะครับ ใครมีช่วงที่ราคาตกซื้อเก็บขยายพันธุ์ตอนนี้ ขอแสดงความยินดี <laughs> ราคาเริ่มมานะครับ